เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สิบเจ็ดนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาจากสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ อนุทินนะคะคุยสาธารณสุขจังหวัดค่ะรับมือเปิดประเทศใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงนโยบายของนายกรัฐมนตรีซึ่งมีเป้าหมายการเปิดประเทศใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันค่ะว่ากระทรวงสาธารณสุขมีหน้าที่รับนโยบายและหาทางปฏิบัติเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายจากนี้ต้องเตรียมการในหลายเรื่องเช่นเตียงผู้ป่วยบุคลากรทางการแพทย์ยารักษาโรคและวัคซีนขณะที่ในเชิงพื้นที่นั้นอีก หนึ่งถึงสอง วันจะมีการหารือร่วมกันกับผู้บริหารกระทรวงหัวหน้าหน่วยราชการเขตสุขภาพเขตสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือสสจ.หาแนวทางจัดการเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของประเทศส่วนการพบเชื้อไวรัสกลายพันธุ์เบต้าหรือสายพันธุ์แอฟริกานั้นนายอนุทินชี้แจงว่าทางกระทรวงได้เข้มงวดในมาตรการป้องกันที่มากขึ้นต้องยอมรับว่าปัญหามาจากคนที่ลักลอบเข้ามาเชื่อว่าวินาทีนี้ทางสบคได้สั่งการไปยังหน่วยงานความมั่นคงต่างๆให้ดูแลตามแนวชายแดนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้สำหรับในเรื่องวัคซีนซึ่งมีข้อเสนอให้เข็มที่สามเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันตนรับฟังทุกข้อเสนอแต่การตัดสินใจขอให้เป็นเรื่องของคณะกรรมการทางวิชาการซึ่งได้มีการพิจารณาและรายงานทุกสัปดาห์อยู่แล้วมีการศึกษาถึงขั้นที่ว่าจะฉีดยี่ห้อเดียวกันหรือต่างยี่ห้อด้วยซ้ำซึ่งพร้อมทำตามคำแนะนำของคณะกรรมการค่ะ ทางนี้นะคะมีข่าวดีคือประเทศญี่ปุ่นเตรียมสนับสนุนวัคซีนให้กับไทยเกิดจากความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศรวมถึงชาวญี่ปุ่นเองก็เข้ามาลงทุนในประเทศไทยอย่างมหาศาลเกิดการจ้างงานสร้างรายได้เป็นสัญญาณที่ดีนะคะว่าภายหลังจากนี้ไทยและญี่ปุ่นจะมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกันมากขึ้นการได้วัคซีนเข้ามาเพิ่มย่อมจะเป็นการสร้างความต่อเนื่องในการให้บริการวัคซีนด้วยค่ะ ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะยืนยันหนึ่งกรกฎาคมรับห้าไฟลต์ต่างประเทศ หนึ่งพัน คนค่ะบินตรงเที่ยวภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวถึงความคืบหน้าของโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ค่ะว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติบินตรงมายังสนามบินนานาชาติภูเก็ตรวมห้าเที่ยวหรือมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ หนึ่งพัน คนหลังจากนั้นภายในหนึ่งเดือนจะเปิดรับนักท่องเที่ยวประมาณสองร้อยไฟลต์ต่อสัปดาห์เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตค่ะ ขณะที่ประเด็นการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตล่าสุดนั้นยังไม่ได้รับรายงาน โดยเบื้องต้นประเมินว่าหากในหนึ่งสัปดาห์มีการแพร่ระบาดไม่เกิน เก้าสิบ คน เชื่อว่าคงไม่มีผลกระทบต่อการดำเนินการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์โดยเรื่องดังกล่าวคงต้องมีการหารือกับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและสาธารณสุขจังหวัดอีกครั้งอย่างไรก็ตามเบื้องต้นแผนงานทั้งหมดจะเป็นไปตามที่นายกรัฐมนตรีประกาศเดินหน้ารับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มีการฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันตามที่ประกาศไว้ค่ะ ปิดท้ายที่สิระนะคะออกโรงป้องร้อยเอกธรรมนัสค่ะหลังถูกพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์รื้อคดีครอบครองเฮโรอีนพร้อมถามนะคะว่าหากติดใจทำไมถึงไม่โหวตไม่ไว้วางใจค่ะ นายสิระเจนจาคะสสพรรคพลังประชารัฐนะคะได้ให้สัมภาษณ์กรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยไปร้องทุกข์กล่าวโทษร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฐานครอบครองเฮโรอีน สามจุดสอง กิโลกรัมเพื่อจำหน่ายและส่งออกเขาว่าตนอยากเตือนพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์การแจ้งความทำให้เกิดความเสียหายโดยไม่มีข้อเท็จจริงต้องรับผิดชอบเพราะว่าที่ผ่านมาร้อยเอกธรรมนัสก็ได้เข้ารับการตรวจสอบทั้งกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎรศาลรัฐธรรมนูญรวมถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่าการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งล่าสุดเหตุใดพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์จึงงดออกเสียงให้ร้อยเอกธรรมนัสแล้วเหตุใดวันนี้จึงมารื้อคดีดังกล่าวอีกครั้งดังนั้นขอให้ดูข้อกฎหมายดีๆเพราะหากดูไม่ดีอาจจะย้อนกลับตัวเองค่ะนายสิระกล่าวด้วยว่าหากพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ยังติดใจในคุณสมบัติของร้อยเอกธรรมนัสต้องโหวตไม่ไว้วางใจแล้วแต่นี่กลับมาเล่นเกมแบบนี้เล่นใหญ่ขนาดนี้ลงทุนลงแรงขนาดนี้มีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือมีใครสั่งการหรือไม่ค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.